อืม ขายของดีใกล้ปีใหม่ก็บ่อึดเงินแหล้วขายของดี หาเงินไว้ถ้าไปเที่ยวปีใหม่ อืม หาเงินไว้ไปเที่ยวปีใหม่ เลยบ่มีเวลาไลฟ์สด อือฮึ ไม่มีเวลาไลฟ์สด อืม